สวัสดีค่ะ คุณแม่ คุณพ่อ คุณพี่ FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาบารมีนำโชคค่ะ วันนี้ก็มาลงเลขดับหลักสิบบน แม่นๆ เป็นสูตรที่เดินดีมาตลอด ท่านใดสนใจก็มารับชมกันได้นะคะ เอาไว้เป็นแนวทางเลขดับหลักสิบบนเท่านั้นค่ะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางมาดูคำเตือนกันก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการวิเคราะห์หาเลขเด็ดในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สูตรคำนวณมีหลายหลายร้อยสูตรนะคะ แต่สูตรที่ทางช่องเลือกมาเป็นสูตรที่เดินดีอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ได้แต่หวังว่าตัวเลขที่ได้เข้าเป้านะคะ มาดูแนวทางดับหลักสิบเทพสะท้อน1กันก่อนค่ะ สถิติ 32 งวด ดับผิด1งวด ผลงานงวดที่แล้วให้ดับเลข 4 ผลออก 116 ดับผ่านนะคะ งวดนี้ 16 พฤษภาคม ดับหลักสิบเทพสะท้อน1ให้ดับเลข 0 นะคะ มาดูแนวทางดับหลักสิบบนสูตร109 สถิติดับผ่าน 116 งวด ยังไม่พลาด งวดที่แล้วให้ดับเลข 4 ผลออก 116 ดับผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้ 16 พฤษภาคม ดับหลักสิบสูตร109 ให้ดับเลข 9 ค่ะ มาดูดับหลักสิบบนสูตร 476 สถิติดับผ่านตลอด 60 งวด ยังไม่พลาดนะคะ งวดที่แล้วให้ดับเลข 3 ผลออก 116 ดับผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้ 16 พฤษภาคม ดับหลักสิบสูตร 476 ให้ดับเลข 2 ค่ะ ดับหลักสิบดอกแก้ว สูตรของป้าแมว สถิติดับผ่านตลอด 28 งวด ยังไม่พลาดค่ะ ผลงานงวดที่แล้วให้ดับหลักสิบเลข 4 ผลออก 116 ดับผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้ 16 พฤษภาคม ดับหลักสิบดอกแก้วให้ดับเลข 8 ค่ะ มาดูดับหลักสิบสูตร 20 เก็บสถิติ 100 งวด ดับผ่านตลอดค่ะ เฉพาะดับหลักสิบบนนะคะ งวดที่แล้วให้ดับเลข 4 กับเลข 6 ผลออก 116 ดับผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้ 16 พฤษภาคม ดับหลักสิบสูตร 20 ให้ดับหลักสิบเลข 0 กับเลข 9 ค่ะ มาดูดับหลักสิบสูตร 16 เก็บสถิติ 100 งวด ดับผ่านตลอดค่ะ งวดที่แล้วให้ดับหลักสิบมีเลข 0 กับเลข 6 ผลออก 116 ดับผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้ 16 พฤษภาคม ดับหลักสิบสูตร 16 ให้ดับเลข 0 กับเลข 1 ค่ะ มาดูเลขดับหลักสิบสูตร 4 เก็บสถิติ 100 งวด ดับผ่านตลอดค่ะ งวดที่แล้วให้ดับหลักสิบเลข 3 กับเลข 4 สำหรับงวดนี้ 16 พฤษภาคม ดับหลักสิบสูตร 4 ให้ดับเลข 8 กับเลข 9 ค่ะ แอดมินจะสรุปเลขดับหลักสิบให้นะคะ จะได้ดูง่ายขึ้น เฉพาะเลขดับหลักสิบที่ลงในคลิปนี้นะคะ และจะใช้เลขดับจอมโหด ซึ่งใช้เป็นเลขดับทุกหลักบน รวมถึงดับหลักสิบด้วยนะคะ แอดมินจะลงสถิติให้ตั้งแต่งวด 17 มกราคม 2567 มาชมกันค่ะ งวด 17 มกราคม 2567 ได้เลขดับหลักสิบคือ 368954 รางวัลที่ 1 ออก 979 ดับผ่านค่ะ วัน 1 กุมภาพันธ์ 2567 ได้เลขดับหลักสิบคือ 04735 รางวัลที่ 1 ออก 063 ดับผ่านค่ะ วัน 16 กุมภาพันธ์ 2567 ได้เลขดับหลักสิบคือ 475316 รางวัลที่ 1 ออก 395 ดับผ่านค่ะ งวด1 มีนาคม 2567 ได้เลขดับหลักสิบคือ 53672 รางวัลที่ 1 ออก 603 ดับผ่านค่ะ งวด16 มีนาคม 2567 ได้เลขดับหลักสิบคือ 835047 รางวัลที่ 1 ออก 626 ดับผ่านค่ะ งวด1 เมษายน 2567 ได้เลขดับหลักสิบคือ 67301 รางวัลที่ 1 ออก 481 ดับผ่านค่ะ งวด16 เมษายน 2567 ได้เลขดับหลักสิบคือ 35128 รางวัลที่ 1 ออก 598 ดับผ่านค่ะ งวดที่แล้ว 2 พฤษภาคม 2567 ได้เลขดับหลักสิบคือ 43960 รางวัลที่ 1 ออก 116 ดับผ่านค่ะ มาดูงวดนี้ 16 พฤษภาคม 2567 ได้เลขดับหลักสิบคือ 092814 ค่ะ เลขดับแม่นๆ ดับเดินดี ไว้ใจได้ ดับ10รักแรกพบของป้าแมว ก็เป็นเลขดับเดินดีอีกสูตร แอดมินไม่ได้นำมารวมในกลุ่มดับหลักสิบนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ดัง แต่แม่นใช้ได้ เดินดีค่ะ เป็นเลขดับลดต้นทุนกันนะคะ ควรใช้อย่างมีวิจารณญาณ เลือกสูตรที่ไว้ใจได้เท่านั้นนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ จากใจแอดมินและทีมงานช่องมหาบารมีนำโชคค่ะ ฝากกดไลค์ กดชอบ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ